สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอ๋อตกใจเหลือเกินเอ้ยล้อเล่นล้อเล่นน้องครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนแนะนำกันอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับผมม่อนเดฟคนหล่อคนเดิมนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะเต้ยฟารีนะคะ
วันนี้นะครับพอดีแบบ มันแบบน้ำลายมันไหลอ่ะมันอยากกินของแซ่บๆอ่ะพอดีพี่เป็นคนปากแซ่บนะครับน้องๆ
มีอะไรที่แซ่บมากกว่าหนูไหมคะ
หรือใครอยากจะแอบแซ่บกับพี่ก็ได้นะครับ ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
บักกอกเคยเห็นบักกอกวะ
น้องๆเห็นอะไรตรงหน้าพี่ไหมวันนี้เราจะมากินส้มตำหรือส้มตีนนะครับเอ้ยส้มตำส้มตำเออล้อเล่นล้อเล่นส้มตำนะครับโอ้โหจานโคตรใหญ่อยากยกให้ดูเลยดูดิ
ฮะเราพูดเราพูดตีนมันไม่ถูกนะคะมันผิดกฎหมาย
อุ้ย หนัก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 อุ้ย
ตั้งตบปาก
แม่งโคตรหนักนะครับน้องๆพี่จะบอกให้ท่านผู้ชมครับ
ต้องตอบอีกทีได้ไหมคะ
วันนี้นะครับผมไม่ได้มากินธรรมดาอุ้ยอะไรเนี่ย
ตั้งตอบอีกทีนะคะมันไม่ดัง
วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้มากินส้มตำแบบธรรมดาธรรมดานะครับท่านผู้ชมถ้าถ้ากินส้มตำธรรมดาผมกินอยู่บ้านก็ได้อันนี้ผมมากินให้ท่านผู้ชมดูพอดีผมแบบเป็นคนแบบผมเป็นคน
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยพูดมากผมเป็นคนแบบแซ่บๆอะครับผมต้องกินอะไรเผ็ดๆอะเข้าใจปะวันนี้ผมก็เลยแบบเตรียมพริกใหม่นะครับประมาณ ห้าพัน กว่าเม็ดนะครับที่จะเอามาโรยกินอีกอะอันนี้มันไม่จุใจผมหรอกนะครับอุ้ยแมงวันนี้ก็ตอมจังเลยไปตอมขี้หมาไปมันคิดว่าขี้หมาแล้วไงวะเนี่ยนี่มันส้มตำกู เออตอมนั่นแหละนี่ครับเห็นพริกผมไหมท่านผู้ชมนะให้ดูก่อนโอ้โห ผมเตรียมพริกมานะครับประมาณ ห้าพัน เม็ดนะครับท่านผู้ชมจะบอกให้ วันนี้แบบ ผมจะกินให้หมดถาดให้ดูภายในเวลาสิบวินาทีเท่านั้นนะครับคิดว่าผมทำได้ไหมถ้าคิดว่าผมทำไม่ได้คิดถูกแล้วครับคิดถูกแล้วครับนี่ดูครับพริกจริงนะ โอ้ย มันเยอะมากอ่ะมันเยอะมากครับท่านผู้ชม หอมอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะถ้าท่านผู้ชมชอบใจคลิปนี้ผมฝากท่านผู้ชมกดคนละหนึ่งไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกัน อุ้ยเสียงรถมันถ้าเสียงถ้าเสียงดังรถขออภัยนะครับท่านผู้ชมพอดีแบบบ้านผมแบบมันเปิดสนามแข่งรถไงเออ
รถจักรยานนะ
หอมว่า มาเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงวะ หอม อ่ามาครับท่านผู้ชมโอเคอันดับแรกนะครับมาเดี๋ยวผมขอใส่พริกก่อนนะครับหูยใส่ไปเลยโรยหน้าโรยหน้าด้วยพริกนะครับโอ้โหอย่างนี้ที่ผมชอบโอ้ยน้ำตาจะไหลปกติเวลาผมไปร้านส้มตำอ่ะผมเลยไม่ชอบไปกินในร้านส้มตำนะครับท่านผู้ชมเพราะเขาห่วงพริกเกินอ่ะเพราะผมชอบกินเผ็ดๆไงเออ หูยแดงไปหมดเลยว่ะท่านผู้ชม ดูส้มตำผมอยู่ตอนเนี้ย หูย โอ้ยฉุนฉุน ฉุนนิดหน่อยฉุนนิดหน่อย
ไม่นิดมาคะเนี่ย
หูย ใส่หมดเลยแล้วกันโอ้ เออ
โอ้
เออเกลี้ยงแล้วครับ
คอตาคอตา
เฮ้ย เป็นไร โอ้ยอ่ะใส่หมดแล้วครับท่านผู้ชมเห็นเปล่าหูแดงเถือกแล้วว่ะ หืม
ก็ตบเนาะ
อุ้ยน้ำลายไหลแล้วว่ะ หูพอใส่พริกนะ
เดี๋ยววิ่งน้ำดิ
น่าอร่อยกว่าเดิมอีกท่านผู้ชมจริงครับ หูย หูเดี๋ยวเดี๋ยวจิบจิบคำเล็กๆก่อนนะ
ตัดริบบิ้นหน่อยค่ะตัดริบบิ้นหน่อยเอา
หืม
ตัดริบบิ้นข้ามหน่อยได้หน่อย
ใช้ไม่ใช้มือกินก่อนนิดนึงขอชิมก่อนนะขอชิมก่อน
เป็นผู้ดีเก่าใช่ไหมคะ
หืม
ขอทับพี่ได้ไหมคะ
อร่อยมากเลยท่านผู้ชม อ่ามาโอเคท่านผู้ชมจากที่เมื่อกี้เราชิมไปแล้วนิดนึงอร่อยชัวร์ผมบอกเลยผมตามเองสูตรเนี้ยผมเคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำครับโอ้ตอนนั้นขายอยู่ที่อเมริกานะครับอุ้ยขายได้โคตรดีตอนนั้นแต่ผมกลับมาจากเมืองนอกแล้วมาอยู่เมืองไทยครับก็ตำกินเองตลอดอะ เดี๋ยวคำแรกอ๋ออ๋อเดี๋ยวจะชัวร์เดี๋ยวให้ดูเลยมากินดิเธอรออะไรมีขนมจีนนะท่านผู้ชม
รอรอตัดริบบิ้นค่ะ
มีขนมจีนด้วยนะครับโอ้โหผมชอบเลยบอกเลยโคตรอร่อย หืมเดี๋ยวแล้วแล้วอันดับแรกเฮ้ยขอซดน้ำปลาร้าหน่อยดิหูยดิน้องท่านผู้ชมดูน้ำปลาร้านะครับ
แย่งซีนอีกแล้ว
ดูน้ำปลาร้าดิหูย
ขอตาซะนะ
หูยเดี๋ยวซดน้ำก่อนพอดีหิวน้ำอ่ะ อือ
อีกทีอีกทีอีกที
แซ่บด้วยว่ะ
อีกที
เฮ้ยไม่ซดหรอกเอากินเลยดีกว่า นี่ เอาแบบคำเล็กๆก่อนนะท่านผู้ชมคำเล็กๆก่อนเนาะขอแบบคำเล็กๆก่อนนะคำคำที่สองขอแบบคำเล็กๆก่อน หูย อ่าคำเล็กๆนะครับดูพริกดิครับ ดูพริกครับโอ้โห อืม
สู้สู้ สู้ๆนะ
อืม อืม เส้นมะละกอโคตรกรอบอ่ะอืมอร่อย
วิเห็นเราหิวเลยค่ะน้ำลายสอเลย
กินดิ โอ้โห กินกับผักเป็นเป็นเด็กเป็นเล็กต้องหัดกินผักด้วยนะครับอืม
พอดีที่บ้านเป็นผู้ดีเก่านะคะต้องกินร้อนช้อนกลางนะคะ
อ่า ผักนะครับ
ต้องเป็นผู้ดีทุกครั้งทุกย่างก้าวนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเสียชื่อเสียวงตระกูลนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ยิ่งสารอาหารก็คือห้ามเลยนะคะต้องครบห้าหมู่ตลอดนะคะ
น้ำปลาร้าโคตรนัวครับท่านผู้ชมจริง อืม อ่า ต้องอย่างนี้ดิวะอร่อยเว้ย อืมเผ็ดเผ็ดกำลังดี ขนมจีนครับขนมจีน
อืม
ขนมจีนนะครับ
อืม
อืม อืม เผ็ดออกหูเลยท่านผู้ชมตอนเนี้ย อ้าว หู อร่อยเว้ย
เผ็ดเวอร์
ไป
เผ็ดแล้วก็อร่อยค่ะ
อ่า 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 โอ้เส้นมะละกอครับท่านผู้ชมเจือ อ่า อ่า อืม เป็นไงผมน่ากินอร่อยไหมท่านผู้ชม อืมผักผัก
เปรี้ยวหวานเค็มอร่อย
อืม โอ้โห โคตรเผ็ดเลย เออ โอ้ยขี้มูกไหลเลยอ่ะ เออเผ็ด อือ แต่มันก็อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชมที่ดู อ่ะ เออ เอ้ย อืม อืม อ่า อ่า
ละมุนลิ้นมากเลยค่ะ
กินอย่างนี้มันช้าเลยพี่ชมผมแบบไม่พอใจเลยว่ะ มันช้ามากเลยอ่ะ ผมอยากกินให้มันหมดเลยท่านผู้ชมทำไงดีวะ อือ อ่า
ชอบกินส้มตำแบบโหดๆนะคะ รู้สึกว่ามันถึงใจดี
อ่า นี่เป็นอุ้งมือนะครับท่านผู้ชมเอากินไหม
ขนาดกูต้องยอมแพ้ <laughs> ขนาดกูต้องยอมแพ้
อือ
<laughs> ก็ต้องยอมแพ้นะเนี่ย
อือ
อืม
อ่า
พออย่าแย่งซีนสิ
อือ
อืม
อ่า
อืม
อ่า เอ้ย หู เผ็ด แต่อร่อยบอกเลยอร่อยโคตรอร่อยเรามากินดูอร่อย อ่า
กินส้มตำต้องกินผักด้วยนะคะ มันจะได้ มันจะได้รสนิยม ว่าสันว่า
อ่ะ เออ อ่า ไม่ไหวแล้วเว้ย ขอแบบ เธอถอยไปดิ เขาจะกินแบบคนเดียวขอกินคนเดียว เฮ้ยพอดีผมชอบมากนะพี่ชม มันถึงกับต้องกินคนเดียวเลยว่ะ อร่อย อร่อยจริงนะครับดูจานเบลเลอร์ท่านผู้ชมดูจานมันเลย ผมจะกินทีเดียวให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูไว้นะครับ แล้วมันจะโคตรเผ็ด ห้ามทำตามนะครับต้องเป็นนักกินจุอย่างพี่นะครับหรืออย่างผมนะครับห้ามทุกคนทำตามนะครับขอคำเตือนก่อน
ทำสถิติโลกไว้ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ดูจานใหญ่ขนาดสิบกิโลอ่ะดูเส้นมันเนี่ยครับทั้งนั้นอ่ะ หูย ขอ
คนนี้เป็นคนทำสถิติโลก เป็นคนที่ เป็นคนที่หนึ่งของโลกนะคะ
ขอแบบทีเดียวเลยเอาให้มันจบๆไป เพราะที่จริงผมจะกินโชว์ให้แบบสิบนาทีแรกแล้วแต่นี้ไม่เอาดีกว่าแต่ทำมาให้ดูเลยเนาะ ดูนะครับผมจะกินแบบจานทีเดียวเลยนะท่านผู้ชม ดูไว้ เออ ดูไว้นะครับน้องๆเออ
สักทีเดียวค่ะ
โอ้ให้เลยครับดู
ตาแดงเลยค่ะเพชร
เออ โอ้ โห เออ
โห
โอ้ยเผ็ดโอ้
<laughs>
เผ็ดเลยอะท่านผู้ชมเมื่อกี้
โห พี่มันได้
โอ้โห
โอ้ my god อืม
โอ้โหเผ็ด โอ้โหเผ็ด
ถึงว่าแล้วมันไล่หนี
โอ้โห โอ้ โห ท่านผู้ชมเผ็ดถึงใจจริงๆอ่ะ ดูตัวผมดิ ตอนเนี้ย หูเผ็ดถึงใจแล้วว่ะ หูเปื้อนไปด้วยพริกเต็มเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห
เผ็ดไหมคะ
อืม อร่อยแต่เผ็ด อ่าผมไม่ได้โกหกครับโคตรเผ็ดอ่ะเป็นไงแป๊บเดียวเกือบหมดแล้วท่านผู้ชม เอ้ย
โอ้โห สถิตินี้ยังไม่มีใครกล้าทำนะคะเนี่ย
อร่อยว่ะโอ้โหเผ็ด
Very good very well
โอ้เผ็ด โอ้ยแสบ ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยห้ามทำตามนะครับย้ำทีห้ามทำตามนะครับต้องเป็นแบบ ต้องมีผู้ผ่านประสบการณ์มาอย่างพี่นะครับหรือว่าเป็นคนกินเผ็ดได้เท่านั้นนะครับอย่าทำตามนะครับ วันนี้ขอตัวแค่นี้ครับถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคนที่หนึ่งแล้ว ไม่อยากพูดมากว่ะ
มันไม่เกินใจนะคะ ถ้าหากมันไม่เกินไป
เฮ้ย เดี๋ยวเผ็ดหรอกเข้าใกล้เขาเนี่ยโอ้โห เอากล้องมาดูตัวเขาดิ ดูดิครับท่านผู้ชม ดูตัวผมดิตอนนี้ พริกเต็มอ่ะโอ้โห อ่า ไปละบ๊ายบายนะ
ลาก่อน
ลาก่อนทุกคน
<laughs> ลาก่อน
โอ้ย